สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เต๋าฟอร์ด Channal นะครับ ช่อง YouTube ที่มีรถฟอร์ดแต่งจะเต็มในช่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเต๋าพามาชมรุ่นนี้เลยครับ Wildtrak นะครับ wrap สีดำด้านนะครับ คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 164,000 บาทนะครับ ตกแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาชมกันนะครับ คันนี้เป็น Wildtrak ขับ 2 อย่างที่บอกไปเครื่องยนต์เทอร์โบเดียวครับ 170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันเมตรสำหรับตัวแรงบิดนะครับ เดี๋ยวคันนี้ตกแต่งอะไรมาชมกันเลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้นะฮะใส่เป็นตัวกระจังหน้านะครับ ทรง FORD ตัวนูนๆ ใหญ่ๆ แบบนี้แบบ Raptor เลยนะครับ มาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งด้านหลัง แล้วก็มีไฟ mini light 3 จุดด้านหน้าแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะฮะในส่วนของชุดหน้านะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานจาก Y นะครับ ตัวนี้เป็นตัวครอบชายกันชนด้านล่างแบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะทั้งชิ้นด้านล่างจะเป็นคางสีดำตัวนี้สามารถทำสีได้มี 2 สีนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีดำแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีห่วงลากจูงนะครับ เว้นมาให้ 2 ข้างแบบนี้นะครับ ลากได้ถึง 3.5 ตันกันเลยทีเดียว ให้มิติความดุดันมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวชุดแต่ง Y ตัวนี้ลูกค้าเน้นแต่งแบบนี้กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของไฟหน้ารุ่นนี้ได้เป็นแบบ LED นะครับมาพร้อมกับไฟ C Cam นะครับในส่วนของไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดออโต้ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับตัวนี้ครอบไฟหน้าให้ดุดันไปเป็นสีดำด้านหล่อๆแบบนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ปรับออโต้ด้วยนะครับตัวนี้เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับเปิดตอนกลางวันได้ด้วยเป็นออโต้นั่นเองนะครับซุ้มล้อครับเป็นชุดเซตเดียวกับชุดแต่ง Y นะครับตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับลายมิติเนี่ยเขาจะเหมือนตัว Raptor เลยนะครับดูใหญ่ดูคมมากๆนะครับเพื่อที่จะให้รับกับการยก 2 นิ้วแล้วก็ล้อแม็กเท่ๆแบบนี้นะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นขอบ 20 นะครับงานจากพิกเอแวมไพร์สีดำด้านนะครับตัวนี้ลายใบพัดสวยมากๆนะครับและที่สำคัญนะฮะออฟเซ็ตขนาดนี้นะครับมันก็จะล้นๆมานิดนึงจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่มากๆนะครับจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูเป็นทรงอเมริกันมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับยาง Lenso Rugged Terrain หรือ RT นะตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าตัว Lenso ตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดตัวมานะครับตัวนี้รีวิวมาแล้วว่าเสียงนุ่มเงียบมากๆ แล้วก็ไซส์เขาจะเป็นตัว oversize 33 คูณ 12.5 R20 แต่งดูเต็มมากๆนะครับสำหรับใครไซส์นี้ ใส่ไซส์นี้นะครับผมและในส่วนของการยก 2 นิ้วคันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนโช้คเข้าไปนะครับเปลี่ยนโช้คนะครับเป็นตัว Profender นะครับแบบ sub tank ปรับ 8 ระดับนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยกระชับมากขึ้นนะครับนุ่มหนึบนะครับรองรับในการยก 2 นิ้ว แล้วก็ในส่วนของปีกนกปรับองศาตัวนี้ก็เปลี่ยนแปลงเป็นงานของออปชั่นนะฮะเพื่อลดอาการกินหน้ายางนั่นเองนะครับสำหรับรองรับการยก 2 นิ้วของรถคันนี้ด้วยนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยเห็นจากด้านนอกนะครับจะเป็นการ wrap ทั้งคันเลยนะครับทั้งตัวฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถด้านหน้านะครับตัว body ด้านข้างนะครับราวหลังคานะครับด้ามมือจับนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะ wrap สีดำด้านทั้งคันหล่อๆแบบนี้มาพร้อมกับลายสติกเกอร์นะครับลายแถบด้านข้างนะฮะที่ body รถแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้คำว่า Wildtrak นั่นเองนะฮะในส่วนของบันไดเนี่ยก็จะเป็นเดิมจากโรงงานครับเป็นครอบสีโครเมียมเท่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วในส่วนของ Sport bar นะครับตัวนี้ sport bar มาจากโรงงานครับเป็นสีเทากาไฟนะครับมาพร้อมกับราวตัวนี้เนี่ย wrap เป็นสีดำด้านเช่นกันนะก็จะให้มิติตัวรถเนี่ยดำล้วนเลยนะครับตัวสติกเกอร์นะครับ Ranger นะครับลายธงชาติอเมริกาสีเทานะครับมาพร้อมกับบันไดเหยียบด้านข้างตัวนี้มีมาให้กับตัวรถอยู่แล้วด้วยนะครับมาดูไฟท้ายกันบ้างนะฮะในส่วนของไฟท้ายรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับครึ่งซีกแบบนี้นะฮะถ้าขับ 2 ทั้งหมดจะเป็นแบบนี้ ถ้าขับ 4 เขาจะเป็นทั้งแถบเลยนะครับจะเป็นลักษณะตัว E ทั้งหมดเลยนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยตัวนี้ยังเป็นตัวไฟหลอดอยู่เนาะแต่ว่าตัวโคมเขาจะรมดำนะครับให้มิติดูโดดเด่นดูดุมากๆนะครับดูเข้มเลยนะครับมาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายตัวนี้ก็จัดไปให้นะครับให้ไฟเนี่ยดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับไฟท้ายครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟเบรกนะครับมาอยู่ที่เบ้ารองมือจับแล้วนะครับมาพร้อมกับตัวล็อกฝาท้ายนะครับโลโก้ฟอร์ดสีดำนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังมีระบบ dynamic ตาราง guideline ให้ด้วยนะครับแล้วก็โลโก้ Wildtrak สวยๆแบบนี้นะครับโลโก้ Ranger อันนี้ก็เสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะให้ดูเด่นขึ้นมาเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับในโซนของด้านหลังนะครับกันชนท้ายตัวนี้เปลี่ยนเป็นงานของ HAMER เป็นกันชนเหล็กดุดันแบบนี้ครับมีไฟถอยมาให้นะครับเป็น LED นะครับห่วงลากจูงสองข้างนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นห่วง Ultimate ได้นะครับบล็อกไว้สำหรับใส่อะแดปเตอร์นะครับหัวบอลลากหรือว่าปากนกแก้วสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้ใส่เซตนี้ก็ถือว่าลงตัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันหน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับ Wildtrak ขับ 2 ตัวนี้ เปิดเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นระบบ smart key นะครับตัวนี้สามารถ tap ล็อกรถเปิดล็อกรถได้นะครับด้านในเนี่ยบรรยากาศเขาจะออกแนวแบบว่าสีดำตัดเดินด้ายสีส้มนะครับให้มิติตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นด้วยสีส้มนั่นเองพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าแถบข้างก็ปรับต่างๆนะครับตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบตัว multifunction ด้วยปุ่มกดต่างๆ ควบคุมหน้าจอเรือนไมล์นะครับขนาด 8 นิ้วแล้วก็หน้าจอกลางนะครับตรงกลางเนี่ยขนาด 12 นิ้วนะครับให้มาในรุ่น Wildtrak ด้านล่างก็จะมีในส่วนของแท่นชาร์จไร้สายมาให้ 1 แท่นพร้อมกับปลั๊กเสียบ USB และ Type C นะครับในส่วนของคันเกียร์ครับดีไซน์สวยงามครับปักด้ายนะครับเป็นสีส้มนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้6 speed นั่นเองนะครับปรับเป็นเกียร์ manual ได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ Wildtrak มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ปุ่ม traction control มีมาให้ครบเลย มาดูในโซนของเบาะดีกว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าทั้งเซ็ตเลยนะครับปรับทั้งหมด 8 ระดับนะครับปักโลโก้ Wildtrak ด้านบนสีส้มแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ถือว่าลงตัวนะสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะแบบดูหรูดูแพงนะครับผมแนะนำรุ่น Wildtrak เลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เกียร์ธรรมดาเลยนะแต่ว่าคันนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับราคาเริ่มต้น 1,064,000 บาทหล่อๆแบบนี้เลยครับใครสนใจครับทักเข้ามาครับในเต๋าฟอร์ด Channal นะครับหรือโทรเข้ามาครับ 0979188324 Line แอดนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ด้านล่างตรงนี้ให้เลยนะครับใครสนใจแบบนี้ครับติดต่อเต๋ามาได้เลยนะครับคุยทักทายรายละเอียดเป็นกันเองครับผมโทรเข้ามาหาเต๋าได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับวันนี้ขออนุญาตลาไปกับ Wildtrak สีดำด้านคันนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันอีกทีครับ